สวัสดีครับในพม่าก็มีอยู่รัฐหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้จักมากนักอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองแน่นอนว่าแถวนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแต่ว่าไม่ใช่รัฐกะเหรี่ยงนะครับรัฐที่พูดถึงก็คือรัฐคะยารัฐคะยาต่างจากรัฐกะเหรี่ยงอย่างไรทั้งที่เป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันแต่ว่ามีความต่างกันอยู่นะครับรัฐคะยาเป็นกะเหรี่ยงแดงประชาชนในรัฐนี้ประกอบไปด้วยกะเรนนีหรือว่ากะเหรี่ยงแดงนะครับสกอร์หรือว่าปาเกยอก็คือกะเหรี่ยงขาวปะตองหรือว่ากะเหรี่ยงคอยาวทั้งหมดมีประชากรประมาณ 240,000 คนรัฐคะยานี่เป็นรัฐที่เล็กที่สุดในพม่านะครับในอดีตพื้นที่นี้อยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าฟ้าไทยใหญ่ของรัฐฉานแล้วครับจนอังกฤษเนี่ยเข้ายึดพม่าแต่ว่ารัฐฉานเองนี่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับแต่ว่ารัฐฉานเนี่ยอยู่ในสถานะรัฐอารักขาพื้นที่ของกะเหรี่ยงแดงตรงนี้เนี่ยไม่ได้ถูกแบ่งให้รัฐกะเหรี่ยงนะครับและอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้ผนวกรวมเป็นบริติชเบอร์มาอยู่แบบลอยๆนั่นเองจนอังกฤษเนี่ยคืนเอกราชให้กับพม่ารัฐกะเหรี่ยงนี้พยายามรวมพื้นที่กะเหรี่ยงแดงเข้าเป็นรัฐกะเหรี่ยงนะครับแต่ว่ากะเหรี่ยงแดงเนี่ยขอแยกตัวแล้วก็สามารถแยกออกมาเป็นรัฐคะยาได้ในวันที่ 29 เมษายน 2502 ในระหว่างการเจรจาตั้งเป็นสหภาพพม่านะครับหลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษแล้วเนี่ยรัฐคะยาก็เข้าร่วมด้วยก็คือสัญญาปางโหลงนั่นเองที่มีข้อตกลงว่าจะรวมกัน10 ปีแล้วหลังจากนั้นจะแยกเป็นอิสระปกครองตนเองนะครับแน่นอนว่าสัญญานี้ถูกฉีกไปหลังจากนั้นรัฐคะยาก็ถูกปกครองโดยตรงจากพม่าแล้วครับรัฐที่ถูกปกครองโดยตรงแบบนี้อีกรัฐนึงก็คือรัฐฉานหมายถึงว่าพม่าเนี่ยเข้ามาตั้งผู้นำเองบริหารเองซึ่งก็ต่างจากรัฐอื่นที่เป็นเขตปกครองพิเศษนะครับรัฐคะยาก็มีการต่อสู้โดยตั้งองค์กรขึ้นมาก็คือ KNPP นะครับหรือว่า Karenni National Progressive Party เพื่อเรียกร้องการปกครองตนเองมีกองกำลังเรียกว่า KA นะครับหรือว่า Karenni Army ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2500 แล้วนะครับบริบทของรัฐคะยามีคนอยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มเรียกร้องอิสรภาพและก็กลุ่มสนับสนุนกองทัพพม่าแล้วครับจึงเป็นเหตุให้ปะทะกันเองกองกำลังที่สนับสนุนพม่าก็คือ KNP นะครับหรือว่า Kayan National Party ความคิดเห็นนี้ไม่ตรงกันรบกันมาโดยตลอดในรัฐนะครับมีการเจรจาหยุดยิงกับพม่าในหลายครั้งแต่ว่าไม่นานก็ปะทะกันต่อถึงแม้ว่ากองทัพกะเหรี่ยงแดงจะมีขนาดเล็กมากนะครับแต่ก็สู้กับพม่าเรื่อยมารวมทั้งกลุ่มเห็นต่างในรัฐคะยาเองด้วยนะครับ รัฐคะยานี่มีคนอยู่หลายเผ่านะครับแต่ว่าเป็นเผ่าเล็กๆรวมตัวกันนี้ได้ยากมากแล้วก็เป็นรัฐที่ค่อนข้างห่างไกลวิถีชีวิตยังแบบดิบๆเหมือนสมัยก่อนนะครับแต่ว่าไทยเนี่ยก็พยายามเข้าช่วยเรื่องการค้าการท่องเที่ยวถือว่ารัฐคะยาเนี่ยใกล้ชิดกับไทยมากสุดรัฐหนึ่งในพม่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของรัฐคะยาหรือว่ากะเหรี่ยงแดงอีกรัฐหนึ่งในพม่าที่น่าสนใจนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ